จิตรลดานะครับสาวป่วยจิตซึ่งก่อเหตุ แทงเด็กอายุ 5 ขวบเสียชีวิตนะครับ จิตรลดานี่คือผู้ป่วยจิตเวชนะครับที่เคยก่อเหตุแทงเด็กเซนต์โยเซฟนะครับเมื่อปี 2548 นะครับตอนนี้เนี่ยก็ออกจากสถานบำบัดนะครับแล้วก็ไปสั่งข้าวที่ร้านอาหารตามสั่งที่นครปฐมนะครับปรากฏว่าตอนสั่งปุ๊บเนี่ยระหว่างที่ ผู้ใหญ่เนี่ยไปทำอาหารนะครับปรากฏว่าเขาก็ใช้มีดเนี่ยไปแทงหลานเจ้าของร้านนะครับซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุ 5 ขวบขณะนอนหลับเสียชีวิตเลยนะครับซึ่งประวัติของจิตรลดาเนี่ยหลายคนน่าจะยังจำกันได้นะครับก็คือเคยใช้มีดแทงนักเรียนหญิงนะครับเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ถึง 4 คนจนได้รับบาดเจ็บนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางรองสารวัตรสอบสวนนะครับของสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีได้รับแจ้งเหตุครับว่ามีเด็กผู้หญิงถูกแทงที่ท้องนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นเพิงขายของนะครับที่ตำบลวัดแคครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมจึงเดินทางไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลนครชัยศรีครับพบว่าเด็กที่ถูกแทงในอาการสาหัสมากนะครับต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมทันทีจากการตรวจสอบถามญาติของเด็กเนี่ยให้การว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยนอนอยู่กับหลานสาวครับที่แคร่ไม้ภายในร้านจากนั้นก็มีลูกค้าเข้ามาสั่งข้าวกล่อง1กล่องตนเองเนี่ยจึงได้ลุกขึ้นไปทำกับข้าวให้ลูกค้านะครับส่วนหลานสาวก็นอนอยู่ที่เดิมไม่นานครับลูกค้าคนดังกล่าวเนี่ยเดินเข้าไปในร้านนะครับแล้วก็ใช้มีดแทงหลานสาวที่กำลังนอนอยู่จนหลานสาวเนี่ยส่งเสียงร้องดังลั่นร้านนะครับจึงได้วิ่งมาพบว่าหลานสาวได้ถูกแทงไปแล้วพลเมืองดีครับที่อยู่ติดกับร้านได้ยินเสียงร้องดังกล่าวจึงวิ่งมานำหลานสาวไปส่งโรงพยาบาลห้วยพลูนะครับแต่ว่าทางโรงพยาบาลห้วยพลูดูอาการแล้วหนักมากนะครับรักษาไม่ไหวนะครับจึงส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครชัยศรีอีกทีนะครับและก็รักษาไม่ไหวเหมือนกันต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะครับซึ่งตำรวจเนี่ยก็หลังจากที่สอบสวนนะครับก็พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อนางสาวจิตรลดานะครับอายุ 51 ปีเป็นชาวจังหวัดนครปฐมนะครับ ลงมือแทงเด็กหญิงวัย 5 ขวบแล้วก็หลบหนีไปจึงได้ติดต่อญาติของนางสาวจิตรลดานะครับก็ทราบครับว่านางสาวจิตรลดาเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชคาดว่าขณะนั้นเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะครับจึงได้ใช้มีดแทงเด็กจนอาการสาหัสนะครับซึ่งตำรวจเนี่ยมีการสอบสวนคุณแม่นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าให้สัมภาษณ์ว่าคุณแม่เนี่ยมีอาการคุณแม่บอกครับว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตนะครับแล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมาแล้วหลายครั้งนะครับล่าสุดนะครับก็รักษาที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์นะครับได้เพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้นโดยประวัติของนางสาวจิตรลดาเนี่ยเคยใช้มีด แทงนักเรียนหญิงครับของเซนต์โยเซฟคอนแวนต์นะครับ4คนเมื่อปี 2548 นะครับคดีนี้เนี่ยศาลพิพากษาจำคุกครับเป็นเวลา 8 ปีโทษฐานพยายามฆ่านะครับแต่ว่ารับสารภาพก็เลยลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกแค่ 4 ปีเท่านั้นนะครับ ซึ่งนางสาวจิตรลดาเนี่ยได้รับการพิสูจน์ครับว่ามีอาการป่วยโรคจิตเภทเรื้อรังครับตั้งแต่อายุ 20 ศาลจึงเห็นว่าหลังจากจำเลยเนี่ยรับโทษจำคุก 4 ปีแล้วนะครับให้ไปบำบัดที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์ให้หายเป็นปกตินะครับเมื่อมีอาการดีขึ้นแล้วนะครับทางสถาบันจึงให้อนุญาตกลับบ้านได้สุดท้ายกลับมาก่อเหตุสลดอีกครั้งนะครับ ขณะที่รองโฆษกนะครับของ ตำรวจนะครับก็ได้กล่าวครับว่าขณะนี้เนี่ยตำรวจได้ควบคุมนางสาวจิตรลดานะครับ อายุ 51 ปีครับผู้ก่อเหตุใช้มีดปอกผลไม้แทงเด็กหญิง 5 ขวบซึ่งตอนแรกเนี่ยอาการสาหัสตอนนี้เสียชีวิตนะครับภายในร้านอาหารตามสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง เธอเนี่ยนางสาวจิตรลดาเนี่ยมีอาการเหม่อลอยไม่พูดไม่จาไม่ยอมทานอาหารโดยจะต้องมีการตรวจสอบร่างกายและจิตใจให้แล้วเสร็จนะครับก่อนที่ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาภายใน 48 ชั่วโมงนี้ครับซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยอาจจะพิจารณายังไม่แจ้งข้อหานะครับแต่จะไปยื่นขออำนาจศาลขอขยายเวลาเพื่อควบคุมตัวออกไปก่อนนะครับและก็จะมีการแจ้งข้อหาภายหลังนะครับ โดยรองโฆษกตำรวจเนี่ยกล่าวถึงกรณีที่หลายฝ่ายมองว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ป่วยทางจิตจะดำเนินคดีได้หรือเปล่านะครับก็มีการย้ำว่าการดำเนินคดีเนี่ยต้องดูเจตนาและพฤติกรรมของผู้กระทำผิดนะครับไม่ใช่ว่าเป็นข้อยกเว้นของกฎหมายซึ่งตำรวจมีหน้าที่ต้องพิสูจน์ทราบความผิดให้ได้ครับ
อืม